ก่อนนี้ไปก็ยังพูดถึงอารมณ์ใจปกติของบรรดาญาติโยมพุทธบริษัท ที่มีกำลังใจยังไม่เข้มข้นนัก คิดว่าชาตินี้เราไม่ลงอบายภูมิได้ก็ดีแล้ว ถ้าตายจากความเป็นคนเราจะเกิดเป็นเทวดาก็เอา จะเกิดเป็นนางฟ้าก็เอา จะเกิดเป็นพรหมก็เอา หรือว่าจะกลับมาเป็นคนใหม่ก็เอา แต่ว่าเราไม่ต้องการลงอบายภูมิ อันนี้ที่จะบอกว่านี่เป็นการป้องกันได้ชาติเดียว แต่ว่าทุกคนได้ปฏิบัติในการป้องกันได้ชาติเดียวได้ไม่นานนัก อารมณ์ใจเข้มข้นก็สามารถป้องกันได้ทุกชาติ ถ้าป้องกันอบายภูมิได้ทุกชาติก็มีโอกาสจะเข้านิพพานได้โดยง่าย วิธีปฏิบัติป้องกันชาติเดียวคือเอาชาตินี้ชาติหน้าจะเป็นยังไงว่ากันใหม่ ก็ ขอให้บรรดาญาโยมพุทธบริษัททั้งหลาย ความดีที่ท่านทำเนี่ยท่านทำทุกอย่างเป็นความดีหมด อย่างการที่ท่านถวายสังฆทานสังฆทานนี่ก็มีอานิสงส์สูงมาก คนที่ถวายสังฆทานแล้วครั้งหนึ่งในชีวิต บุญบารมีของท่านจะต้องไปเกิดเป็นเทวดาและนางฟ้าชั้นที่ห้าที่เรียกว่านิมมานรดี แต่ว่าส่วนใหญ่ของคนที่ ถวายสังฆทาน มักจะไปเกิดบนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์เทวโลก ทั้งนี้เพราะอะไรก็เพราะว่า หลายหลายคนหลายๆคนติดดาวดึงส์ แต่ความจริงบารมีจริงๆสูงกว่าดาวดึงส์ดาวดึงส์เป็นสวรรค์ชั้นที่สอง สวรรค์ชั้นนิมมานรดีเป็นสวรรค์ชั้นที่ห้า ตามที่ตามพระสูตรที่กล่าวไว้ในวิมานวัตถุในพระไตรปิฎก ท่านกล่าวว่ามีพี่น้องสองคนสมัยพระพุทธเจ้า เป็นผู้หญิง สำหรับคนพี่ชอบถวายทานกับพระ ที่ท่านชอบใจ คือพระองค์ใดองค์หนึ่งก็ตามที่ชอบใจปฏิบัติผูกใจถวายทานกับเฉพาะองค์นั้น สำหรับน้องสาวก็จะถวายทานมั่งจะเอาแบบพี่สาวเอาแบบเฉพาะ แต่ว่าพอดีพบพระอรหันต์เข้า พระอรหันต์ท่านก็แนะนำบอกว่าการถวายทานเฉพาะบุคคลโดยเฉพาะอย่างยิ่งพระอรหันต์มีอานิสงส์มาก ท่านไม่ปฏิเสธ แต่ท่านบอกว่าการถวายทานแก่พระอรหันต์ร้อยครั้ง มีผลไม่เท่ากับถวายทานแด่พระปัจเจกพุทธเจ้าหนึ่งครั้ง ถวายทานแด่พระปัจเจกพุทธเจ้าร้อยครั้ง มีผลไม่เท่ากับถวายทานแด่สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าหนึ่งครั้ง ที่ถวายทานแด่สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าหนึ่งครั้ง ขอโทษถวายทานแด่สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าร้อยครั้งมีผลไม่เท่ากับถวายสังฆทานหนึ่งครั้ง ท่านบอกว่าการถวายสังฆทานมีอานิสงส์เลิศเป็นกรณีพิเศษฉะนั้นโยมอยากจะทำทานให้มีผล มีผลมากก็จงถวายเป็นสังฆทาน ท่านคนนั้นก็บอกว่าถวายสังฆทานทำยังไง ท่านก็บอกว่าไม่มีไม่ไม่ต้องมีพิธีกรรม เป็นแต่เพียงว่าถ้าพระนั่งอยู่องค์เดียว นำของก็ไปถวายบอกว่าของนี้ถวายเป็นสังฆทาน พระก็จะไปใช้ในรูปของสังฆทาน ถ้าหากว่าพระนั่งอยู่ตั้งสี่องค์เข้าไปไม่ต้องพูดอะไรเลย แต่ว่าอย่างของเรานี่ญาติโยมพุทธบริษัทนำมาถวายเนี่ยอาตมาทราบแล้วว่าเป็นสังฆทานเนี่ยก็ไม่ต้องบอก แต่โยมผู้หญิงก็ถวายตามนั้นถวายทุกครั้งเป็นสังฆทานหมด ปรากฏว่าเมื่อตายจากความเป็นคนสองพี่น้องพี่ก็ตายน้องก็ตาย คนพี่ไปเกิดเป็นนางฟ้าบนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์เทวโลก มีนางฟ้าเป็นบริพารหลายพันคน มีวิมานแพรวพราวเป็นแก้วเป็นทองระยับ สำหรับน้องสาวตายจากความเป็นคนไปเกิดเป็นนางฟ้าชั้นนิมมานรดีชั้นที่ห้า